I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า 100,000 คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า 8 ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้เลยครับแอดมินต้น TP7 ขายดีเกม RoV มี ID ได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น ID โหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับแอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นลิเลียนาเซตในตำนานนะครับ เป็นเซตที่ออก Orb of the Magi นะครับผมเป็นแบบ mage ยุคแรกๆก็จะออกกันนะครับ อันนี้ผมก็จะซื้อบูทมาเข้าเลนนะครับให้มันวิ่งเร็วๆนะครับ แล้วก็จะออกตามสูตรเลยนะครับ Phoenix Tear ชิ้นแรกนะครับ แล้วก็ค่อยขึ้นเป็นบูทแล้วก็ค่อยอัพให้มันเต็มเป็น Orb of the Magi นะครับผมไอเทมชิ้นนี้มันดียังไงนะครับ ถ้าเกิด stack มันเต็มมันจะเก็บ stack ได้10 ได้10 stack นะครับ ถ้าเกิด stack เต็มเนี่ย พลังเวทจะให้มา 240 หน่วยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ให้เลือดมา 1,100 นะครับผมเยอะมากแล้วก็ให้ลด cooldown อีก 10%นะครับทำให้ลิเลียน่าเนี่ยถึกขึ้นนะครับผมพิ้วขึ้นเพราะว่ามีลด cooldown นะครับแล้วก็ damage ที่มันแรงขึ้นนะครับผมโอเค จังหวะนี้ก็ poke จะ trade ไปนะครับลิเลียน่านะครับยิ่งพลังเวทเยอะจะยิ่งทำให้ข่วน passive ของ skill 1แรงนะครับ ที่มันจะ skill โดน 2 ตัวแล้วจะสร้างความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดอ่ะนั่นแหละทุกคนยิ่งพลังเวทเยอะจะยิ่งข่วนแรงนะครับผมไอเทมชิ้นนี้ผมรู้สึกว่าไม่ได้ดิไอเทมเซตนี้แป๊บหนึ่งนะครับผมเหมือนจะโดนแบทแมนจี้ว่ะผมเดินลึกเกินไปนะครับจังหวะนี้ต้อง flick ออกมาก่อนนะครับผมโอเคก็รอดอยู่นะโปกาลีไป1ชุดนะครับไอเทมเซตเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเราออกของเต็มเนี่ยพลังเวทจะประมาณ 1,500 กว่าๆเกือบ 1,600 เลยนะครับผมจะแรงกว่าเซตแบบปกติเนี่ยประมาณ100กว่าหน่วยพลังเวทนะครับ แล้วมีของแค่ 3 ชิ้นนะ พลังเวทดีดขึ้นไป 1,000 เลยนะครับสำหรับเซตไอเทมเซตนี้นะอุ้ยแบทแมนเดินเข้ามานะครับ <laughs> ลาวิวหม่งให้เราไปนะครับเอาเซเนียล skill ไม่โดนก่อนโดนผม combo คืนไปนะครับตรงนี้ 2-1 เดี๋ยวเราน่าจะต้องรับ creep lane carry ไปเลยนะครับผมเหมือนเมื่อกี้นี้ carry เขามาหม่งให้เรานะแบบสังเวยชีวิตอะกำลัง warp อยู่ในพุ่มนะครับอุ๊ยโอเคไม่เป็นไร Phoenix Tear เราเด้งพอดีนะครับผมเพราะว่าเลเวลเรา up นะครับเอาแต่มันเถียงสุดว่ะทุกคนผมตามดิผมมีกลับล่างนะ กลับล่างแล้วโป๊กปุ๊บไม่ถึงนะครับผมแบทแมนโดน stun สกัดไปครับแต่แบทแมนไม่โดนนะเอนดอร์ครับน่าจะไม่รอดกลับผีเสื้อมาจังหวะนี้ผมตะคุบเข้าไปนะครับผมโอเคเราเอาคลิปบนต่อเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะครับผม อุ้ยแต่เหมือนแบทแมนมา กลับไม่ได้แล้วทุกคนตันมั่วไปไม่โดนนะครับผมตรงนี้โอเค ถอยก่อนครับ แต่ creep กลางกำลังจะชนนะครับผมถ้าอย่างนั้นเนี่ยคือผมรับ wave กลางก่อนดีกว่าเราจะได้แบบไม่จนด้วยนะ เฮ้ยกาลี เอาโดดติด <laughs> อุ้ย ได้อยู่ครับมาแล้วครับผม skill หนึ่งโป๊ะหนึ่งที last shot แบบเนียนๆนะตรงนี้ level up ครับผมพอ level up แล้วดูเลือดเด้งดิเลือดเด้งโคตรเยอะนะครับผมตรงนี้ ใส่ต่อได้เลยไม่ต้องกลับบ้านนะ เอา blue เลยแล้วกันจังหวะนี้แบทแมนตายด้วยนะครับเยน่าเล่นคมจัด ตุ่มตุ่มโอเคเราได้ blue มานะครับแต่ว่าตรงนี้โอเคถอยมาก่อนนะครับผมเซเนียลลงมานะ และเพื่อนบวกนะครับ โอ้ไม่ไหวแล้วทุกคนต้องไปจริงๆแล้วล่ะ โอเค เคลียร์ wave กลางได้ปะถ้าเคลียร์ wave กลางนี่คือจะฝืนไหม โอ้ย เกือบตายเกือบตาย เสี่ยงไปดิจังหวะเนี้ยเพื่อความรวยอ่ะ เพื่อความรวยอ่ะครับผมแล้วกลับครับไป เซตนี้ก็ถ้าเราออกเป็น Phoenix Tear หรือ Orb of the Magi ไปเนี่ยคือการเงินเราจะไม่ค่อย drop นะเพราะว่าตอนที่เรา level up เนี่ยเราก็จะได้เลือดได้ mana คือมันจะทำให้เราเนี่ยเล่นต่อได้เหมือนเมื่อกี้เนี่ยผมไม่ได้กลับบ้านแต่เลือดจะเต็มหลอดนะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับผมอีกหนึ่งอย่างนะ การเงินมันจะไม่ค่อย drop นะครับตรงนี้ลาไปไม่ได้นะครับผม เดินขึ้นไปช่วยบนนะครับโอเคเพื่อนน่าจะจัดกันได้เรียบร้อย เอเลนดอร์น่าจะเล่นบนได้นะตรงนี้เพราะว่าคนเราเยอะมากเลยนะครับ บล็อกไปหนึ่งชุดนะครับผม skill หนึ่งแบบไกลๆ item มาแล้วนะครับ stun กระโดดเข้าไปตาคูบเหยื่อเรียบร้อยแล้วก็ข่วนป้อมต่อเลยครับผมโชว์ โอเค กลับกลางก่อนนะครับเพราะว่า creep กลางชนเนาะ เพื่อนเล่นต่ออีกเหรอ ผมถอยแล้วนะ ตูม โอเคตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บ stack ของ item เรานะครับผม ก็มันจะประมาณ อุ๊ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ มันจะประมาณ9นาทีกว่าๆเกือบ10นาทีอะ stack มันจะเต็มนะครับผม เราดักได้นะ ถ้าเจอแล้วเจอดิ แล้วเจอจริง โอเค น่าจะรอดนะครับผม เพราะว่าผมไม่มี อะไรจะไปหยุดเขาอะ stun ผมก็หยุดเขาได้ไม่นานนะครับผมแล้วโตมันวิ่งไวนะสำหรับตัวของมอทอส เคลียร์ wave กลางไปครับ เซตนี้ถามว่า skill แรงไหมแรงนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่แรงนะ skill poke แรงมากนะครับรอมี Boomstick ก่อนนะครับผม แล้วคือมี item แค่3ชิ้นอะพลังเวทขึ้นไปพันแล้วนะครับ ตอนมีมงกุฎอะพลังเวทขึ้นพันเลยนะครับผม จะ skill ตอนนั้นจะแรงมากเลยนะครับ จังหวะนี้ก็เข้าไปเล่นนะครับผมเพื่อจะเคลียร์ creep นะครับ ถ้าเขาฝืนเนี่ยก็จะเจ็บตัวกันนะครับผม เอดอนน่าจะยังอยู่อยู่ไหม poke ไปหนึ่งทีนะครับผมไม่รู้โดนหรือเปล่านะครับ โดนเป็นเซเนียลเข้าไปนะครับผมตรงนั้น อะไรอุ้ย skill ไม่โดนทุกคน poke ไม่โดนไม่แม่นเลย เราจะกัน wave นี้ได้ไหมเนี่ย มาหนึ่งทีก่อนมาดิได้เลือดอะก็ได้เลือดอะนะ เซเนียลเข้ามาครับ ผมโอเคต้องถอยไปทุกคน แต่เพื่อนมาดิ เยน่าตามครับ เอ้ย สวยว่ะ อย่างนี้เล่นได้ครับตวัดหางแล้วก็ข่วนครับผม5 kill หน่อๆมาแล้วครับ จังหวะนี้ อุ้ย stun ให้เพื่อนไป หนีเลยเพื่อนแล้วมันโฟกัสผมปะเนี่ย โอเค เอ็นดอเข้ามานะ อู้ flick ใส่เลยว่ะ โอ้ไม่น่ารอดไปทุกคนโหด XQ ด้วย ต้องรับ wave ล่างปะไม่มีคนนะดิ ผมรับ wave ล่างก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราค่อนข้างรวยนะครับผมได้ kill มา 5 kill ด้วยนะ แล้วก็รับ wave อยู่เรื่อยๆเลยนะครับ มาดิแรงนะเหรอ ได้นะ ได้นะ ถ้าอยากเล่นน่ะ ถ้าอยากเล่นก็ได้นะ เคต้องถอยผมอะบอกเลย เคลียร์ creep ไปครับ แล้วเดี๋ยวเดินขึ้นไปช่วยกลางนะ ตรงนี้ผมคิดว่าไม่รู้รถจะยิงป้อมพังหรือเปล่าแต่ผมต้องไปช่วยเพื่อนแล้วนะครับ เทเนียลกันนะครับผม เอามันดีไหม เดินมาไหม ไม่มาว่ะทุกคน
Through forest or meadows,
โอเค งั้นกลับกลางนะครับผม
a friend of the shadows.
ติ๊กบอกเพื่อนเลยว่ากำลังไป รอ poke เอเลนดอร์ เอาเยอะเหรอ เอาเยอะเหรอเอเลนดอร์ เอาเยอะเหรอ เลือดไม่ลดอะดิ เพราะว่า level up อะครับผม level up ก็ HP เด้ง mana เด้งนะครับ ก็เต็มหลอดไปครับผมจังหวะนี้แบทแมนกระโดดเข้ามานะครับ เหมือนว่าจะไม่โดนใคร ปาดเข้าไปตรงนี้ โอ้โห โคตรสวย แล้วผมตาม อุ้ย stun ไม่โดน อุ้ยแบทแมน ได้อยู่เพื่อนเราช่วย โอเค รับ wave บนครับ รอมีมงกุฎเดี๋ยวเราจะรอมีมงกุฎเดี๋ยวดู damage เลย แบบแรงเวอร์นะครับผม เพื่อนไล่ครับน่าจะไม่รอดนะครับสำหรับตัวของกาลี เทเนีย warp ได้นะครับ ฝั่งนู้นเนี่ยคือ late game ไปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเก่งแล้วนะครับเพราะว่า carry เขาเนี่ยเป็นเอเลนดอร์เนาะอุ้ยเอเลนดอร์มันไปโซโล่มังกรไปเลยว่ะ เอเลนดอร์มันไม่ใช่ carry late game นะครับผม ก็เล่นให้ถึง late เนี่ยยังไงก็ไหวนะครับถ้าเกิดสู้ต้นเกมไม่ได้แต่ตอนนี้ต้นเกมเราก็ทำมาดีนะครับผมอุ้ยลาวิวแปะโดนเลยดิครับแล้วก็ 2-1 ไปครับผมจังหวะนี้เก็บ kill แบบเนียนๆนะฮะ ตอนนี้คือ stack Orb of the Magi เราเต็มแล้วนะครับผมเท่ากับว่าเราได้พลังเวทขึ้นมา240นะครับผมเลือดขึ้นมา 1,100 นะเยอะมากนะครับ โป๊กไปดิครับโป๊กไปดิครับ stun ไปอีกดี stun ไปอีกทีดิเป็นไงเพื่อนเจ็บ เงินหนึ่งนะตอนนี้รวยมากนะครับ เนื่องว่าเราไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะครับผมพอออกเซต item นี้นะหลบแบทแมนไปหนึ่งทีแบบเฟี้ยวๆแล้วก็โดดออกไปหนึ่งทีนะครับ เพราะว่าเหมือนมีมอทอสจะเดินเข้ามานะครับตรงนี้ปาดเข้าไปนะครับผม skill หนึ่งโป๊กเข้าไป แบทแมนลงไปล่างนะครับผมกลับก่อนนะ แต่เหมือนเพื่อนจะเล่นเหรอ รอเล่นกับเพื่อนก่อนก็ได้เพราะว่า creep ชนด้วยนะครับ combo ให้ ตายเหอะอุ้ยแบทแมนมา โอ้ลาวิวเราไม่รอดนะครับ แล้วเพื่อนเราก็ไปหมดเหมือนกันนะครับผม กัน wave นี้ไหวหรือเปล่าไม่รู้นะโอเคได้อยู่ถ้างั้นนะอย่างเงี้ยกันได้นะครับโอเค กลับก่อนนะครับผม แบทแมนน่าจะอยู่แถวข้างล่างนี้นะครับนี่ไงโชว์ตัวอุ้ยมันเอาอ่ะ มันเอาอ่ะมันเอาอ่ะเด็กมันเอาอ่ะโดนเข้าไปชุดหนึ่งดิหายหวบ การก่อนครับผมจังหวะนี้ ปับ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 เคลียร์ creep ครับ โอเค เคลียร์ creep โคตรง่าย stun ให้เพื่อนไปหนึ่งทีไม่มี skill หนึ่งอะเดแต่ได้อยู่ตรงนี้โอ้โห ข่วนครับผมข่วนแทงหัวยุบไปเลยจังหวะนี้ เมื่อกี้นี้เรา skill หนึ่งโดน2ตัวนะครับผม สวยดีอย่างเงี้ยมีเถียงว่ะเอดอมีเถียงว่ะ skill หนึ่งเราโดน2ตัวเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับผมสำหรับ skill หนึ่งของลิเลียน่านะผมก็เลยแบบตะคุบ แทงเขาล่วงไปเลยนะครับผมยิ่งเลือดเยอะยิ่งโดนแรงนะ กดดันเอาป้อมต่อเลยครับจังหวะนี้เพราะว่าเรามี creep เต็มนะเหมือนเขาต้องการที่จะเคลียร์แบทแมนเข้ามานะครับผมโดดจุกหลบแล้วก็โอ้โหป้อมตีไปทุกคนอารามจับในป้อมครับจังหวะนี้ก็ข่วนคาป้อมไปเลยครับผมข่วนคนได้ป้อมด้วยนะลาวิวยิงหน่อยเพื่อนโอเคสวย ป้อมล่างต่อได้เลยนะครับผม creep ดันเข้ามาแล้วนะครับ กาลีสาร ulti เข้ามานะครับเพื่อจะโซนเราออกมาแต่ว่าเราแค่รอ ulti เขาหมดนะครับแล้วก็เข้าไปเล่นนะไม่ต้องรีบผมโซนโป๊กาลีไป1ชุดนะครับแต่ไม่โดนก็ไม่เป็นไรนะครับผม พยายามโฟกัสที่ตัว damage เขานะครับให้เขาเข้ามาเล่นยากๆนะครับจังหวะนี้ เซเนียลเหรอเซเนียลเหรอเซเนียลเหรอโดนขวดเป็นข้อต้อง flick ออกมานะครับผมลากบอลไปที่แบทแมนแล้วก็ข่วนเก็บ kill ไปอีกครับตรงนี้ยังไงผมต่อเลยปะต่อเลยไหมวิ ไม่น่ารอดว่ะทุกคนไม่น่ารอดหุยมันเกือบตายนะโดน damage ผมเข้าไปอะกาลีอะ อุ้ย โอ้โหมันตามทุบหัว carry ผมด้วยดิเอ็นดอร์ฟรีดิครับผมจังหวะนี้ตีหน้าเข้ามาครับโอ้โหเขา flick เยน่ายังไงเพื่อนได้ไหมโอ้โหมันโดดอีกน่าจะยากน่าจะยากกว่าทุกคนโอ้มันผิวจัดเอ็นดอร์ตัวนี้แล้ว triple kill ไปจากมอทอส ทรงดีจัดเลยนะเอ็นดอร์คนเนี้ย แบทแมนโชว์กลางครับผมรับ wave ล่างก่อนนะครับผม โอเค ไปซ้อนเพื่อนนะ กาลีสารตีมาแล้วนะครับกาลีเลือดน้อยมากๆเลยนะครับผม1เจ็บไปเอาไป1เจ็บ เมื่อกี้นี้ถ้าไม่มี skill 2ผมคิดว่าน่าจะตายไปแล้วนะกาลี เขามี skill 2แบบ รับ damage ผมได้นะ โอ้โหข่วนแรงมากนะครับข่วนแทงนี่คือโคตรแรงเลยวะ มีเจาะเกาะเวทแล้วด้วยนะครับผม ชิ้นต่อไปเนี่ยก็จะเป็นดูดเลือดเลยนะครับผมเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย mage ชอบออกคาถาดูดเลือดกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวแข็งไงแต่ patch นี้พอมีตัวแข็งมานะครับคาถาดูดเลือดก็เลยไม่ค่อยมีคนออกเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเซเทแบบดึกดำบรรพ์ของดีน่าเนี่ยต้องมีคาถาดูดเลือดนะครับผม
Satellite hails.
เป็นเซตที่แบบดีนะมันเล่น late game ง่ายดีเพราะว่า เวลาที่เราเจ็บมาเนี่ยเราก็สามารถมาดูดเลือดกับ creep ป่าแล้วก็เข้า fight ได้ไง มันเล่น late game ดีนะสำหรับคาถาดูดเลือดอะ
In nights shine bright,
จังหวะนี้รอครับ
all bathed in pure white.
เราพยายาม skill 1ให้โดน2ตัวแล้วล้มแทงก็ได้นะครับอุ้ย โหเซเนียมันเหยียบสวยว่ะโอ้โห โคตรแรงเลยว่ะ โอ้โหการีสัตว์เข้ามาไม่ไหวละ ไม่ไหวแล้วว่ะทุกคนต้องถอยวะต้องถอยยาวเลย รอรับเพื่อนก็พอ เอดอนผิวจัด เหมือนจะฝืนๆนะครับผมจังหวะนี้ แล้วผมไม่น่ารอดด้วยดิตันไปดักหน้าครับ โอ้ ตุยไปเลยนะครับผมแรงเกินเซเนียล หาไม่เจอแล้วนะแบทแมน ดันบนไปเลยกาลีวัยรุ่น โอเคแบทแมนอยู่กับลาวิลอยู่ตรงนั้นนะครับผม
Rejoice now. You can.
เราเดินมาปิดได้นะครับตรงนี้
It is me.
เยน่าเข้าสวยมากนะครับผม skill ulti กำลังจะมากลับล่างแล้วก็ combo เข้าไปชุดหนึ่งนะครับล่วง แล้วตีเซเนียลครับผมจะไปไหนเซ จะไปไหนพี่เซเนียล ไม่เป็นไรครับผมเปลี่ยนโฟกัสครับ เอามอทอสก็ได้หรือเอเลนดอร์ก็ได้นะครับผมโป๊ไปที่เอเลนดอร์แล้วก็ stun ไปที่มอทอสนะครับตรงนี้มอทอสล่วงเอเลนดอร์กำลังจะตายนะครับผมต้องซ้ำ ต้องซ้ำโอเคสวย double kill จากลาวิวนะครับ เหมือนว่าเกมกำลังจะจบแล้วนะครับผมเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยเหลือรอดแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ โอเค item full พอดีเลยนะครับผม ถ้าได้ก็ดีนะเพื่อนโอเคเพื่อนไม่ให้นะครับผมเพื่อนไม่ให้ก็ไม่เป็นไรครับ จบบ้านครับผม จบบ้านแบบ chill กาลีไม่น่าจะทำอะไรได้นะ ulti นี้ จะเคลียร์อะไรได้มากกว่านี้ไหม เรียบร้อยครับผมกาลีไม่รอดนะตรงนี้ก็จบบ้านครับผม GG ครับผมเกมนี้ ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆเลยนะครับผมมีบวกกันแบบตลอดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู damage ว่าทำไปเท่าไหร่นะครับผม MVP นี่ก็ น่าจะเป็นเรานะครับผม ก็ขึ้น 5 ดาวพอดีนะครับ อันนี้ก็เป็น ID รองผมนะครับผมก็ได้ MVP มา
Neither goddess nor ghost.
นะ ครับผม ทำ damage ไปทั้งหมด
Guess,
28% นะครับเกือบ 30 อยู่นะครับผมแสดงว่าลาวิลเนี่ยก็ทำ
what am I?
damage เยอะเหมือนกันนะครับ ไม่งั้นเนี่ยผมน่าจะทำ30 บวกไปแล้วนะครับผมก็ถือว่าดีนะครับผมเพราะว่า carry ในช่วง late game เนี่ยเขาต้องช่วยเราทำ damage อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเราทำ damage อยู่คนเดียวเนี่ยคือมันแบกเกมไม่ไหวนะครับผมโอเคเรามาดู damage กันนะครับเห็นปะลาวิลนะครับผมอ๋อแล้วก็มีแอตทิกด้วยนะครับผมที่ช่วยเราทำ damage นะครับโอเคเดี๋ยวจะมาสรุป item เซตนี้นะครับผมว่าข้อดีอ่ะมันดียังไงนะครับผมข้อดีเลยหลักๆเลยนะครับผมลิเลียนาเลือดเยอะขึ้น พลังเวทเยอะขึ้น skill บ่อยขึ้น พิวขึ้นนะครับและก็ฟาร์มได้ไวขึ้นนะครับผม เพราะว่าเราไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะครับเราจะได้รับ wave อยู่เสมอนะครับผมถ้าเกิดเราเลือด low เนี่ยแล้วถ้าเราเห็นว่า มันใกล้จะเต็มหลอดละไอหลอด EXP อ่ะเรารับ wave หนึ่งถ้าเลเวลมัน up เนี่ยเราก็จะได้เลือดก็ได้ mana มาไว้ใช้เล่นต่อนะครับผม ก็ค่อนข้างดีนะครับสำหรับเซต item เซตนี้ แต่ว่ามันอาจจะรอช้าไปหน่อยนะครับ ข้อเสียเนี่ยคือกว่า stack มันจะเต็มเนี่ยมันใช้เวลาถึง 9 นาที 10 นาทีเลยนะครับผมมันก็เลยไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ใน patch นี้ เพราะว่ากว่ามันจะเก่งเนี่ยมันมาค่อนข้างช้านะครับผมมันเป็นเซต item ที่ทำให้ลิเลน่ารวยก็จริง แต่ว่ากว่า damage มันจะถึง 240 หน่วยเนี่ยมันต้องใช้เวลาไปถึง 9-10 นาทีเลยนะครับเขาก็เลยไม่ค่อยนิยมนะครับเขาก็เลย patch ปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะไปเล่น Boomstick เลย แล้วก็ขึ้นมงกุฎเร็วเลยแบบนั้นเนี่ยมันก็จะแรงเร็วกว่านะครับผม แต่ว่าเซตนี้คือถ้าเรามี Orb of the Magi มี Boomstick มีมงกุฎ3ชิ้นเนี่ยพลังเวทประมาณ 1,000 อ่ะ2 skill 2 skill 1เนี่ยโคตรแรงเลยนะครับ สามารถ combo ชุดเดียวเนี่ยคือตายแล้วนะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกไปนะ มันจะแรงช้าหน่อยนะครับ แต่แรงแน่นะครับผมข้อดีอีกหนึ่งอย่างก็คือไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะครับ ได้รับ creep บ่อยๆนะครับเราก็จะรวยเลเวลเยอะนะครับผมอย่างเกมนี้เงินผมก็อันดับ 2 นะ แต่ตอนช่วงแรกเนี่ยเงินผมดีดอันดับ 1 เลยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเซต item เซตนี้นะก็ถ้าอยากลองเล่นเนี่ยก็ลองเอาไปเล่นตามดูได้นะครับผมอยากหาเซต item อะไร แปลกๆ ใหม่ๆเนี่ยก็ลองเล่นเซตนี้ดูได้นะครับเป็นเซตที่ใช้งานได้ นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ